ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ สี่สิบเก้า เมื่อเขากลับมาเขาเห็นว่าทหารยามสองนายที่ดูแลลานบ้านหมดสติไปแล้ว สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาเปิดประตูและพบว่าห้องว่างเปล่า เขาคิดว่าฝานชางอี้ถูกใครบางคนลักพาตัวไป ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชา ทหารยามคนหนึ่งที่ติดตามเซี่ยเจิงออกไป เห็นว่าไม่มีเลือดอยู่บนพื้น เขานั่งลงเพื่อตรวจสอบการหายใจของสหายทั้งสองของเขา แล้วรีบรายงานไปยังเซี่ยเจิง ท่านโห คนยังมีชีวิตอยู่ขอรับ เขาพูดพร้อมกับกดเหนือริมฝีปากของสหายคนหนึ่งของเขาอย่างแรง ทหารที่ถูกฝานชางอี้ใช้ไม้ฟาดจนหมดสติ ตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อเขาเห็นเซี่ยเจิงอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่หนักอึ้งราวกับน้ำแข็ง เขาตกใจมากจนคุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว ท่านโห ข้าน้อยสมควรตาย เซี่ยเจิงมองไปที่ด้ามไม้ไผ่ที่หักตรงขั้นบันได ดวงตาของเขาเหมือนปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็ง มีใครบางคนกล้าปล้นคนใต้จมูกของเขาถนนสายหลักที่ทอดมาที่นี่ถูกคนของเขาปิดกั้น ซึ่งมักจะรบกวนหญิงชรา ดังนั้นเขาจึงนำทหารส่วนตัวมาเพียงสามคนเท่านั้น ยังมีใครในโลกนี้ที่สามารถหลีกเลี่ยงทหารม้าที่ช่องเขาแล้วแอบเข้ามาได้ ดวงตาของเขามีความโกรธเคือง ใครลักพาตัวนางไป เจ้าหน้าที่ทหารพูดอย่างอนาถ เป็นแม่นางผู้นั้นที่ทำให้เราหมดสติ เซี่ยเจิงอดไม่ได้ที่จะตกใจ คิ้วที่งดงามของเขาขมวด เขาพูดด้วยสีหน้าแปลกๆทำไมนางจึงทำให้เจ้าหมดสติ เจ้าหน้าที่ทหารพูดว่า ข้าน้อยก็ไม่ทราบเช่นกัน แต่เมื่อนางฟื้นขึ้นมาก็บอกว่าปวดท้อง เมื่อเห็นว่าร่างกายของนางยังคงอ่อนแอ ข้าน้อยจึงขอให้ท่านยายช่วยพานางไปที่ห้องสุขา แต่ไม่คาดคิดว่านางกลับมาจู่ๆ นางก็ต่อยอันจือจนหมดสติ จากนั้นนางยังแย่งไม้ไผ่จากมือของท่านยายมาตีข้าน้อย ทำให้ข้าน้อยหมดสติไปขอรับ เจ้าหน้าที่ทหารที่ติดตามเซี่ยเจิงออกไปตรวจสอบห้องหลายห้องแล้วมารายงาน ท่านยายก็ไม่อยู่เช่นกันขอรับ เซี่ยเจิงคิดอยู่ครู่หนึ่งตระหนักว่าฝานชางอี้ต้องเข้าใจอะไรบางอย่างผิด คิดว่าพวกเขาเป็นคนร้าย ดังนั้นนางจึงพาหญิงชราคนนั้นไปด้วย เพื่อหลบหนีไป เขาถามว่า ตอนที่ข้าไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นในลานหน้าบ้าน ทหารที่ถูกฝานชางอี้ทำให้หมดสติ คิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า หน่วยสอดแนม ที่ทางผ่านภูเขามารายงานว่าทหารจี้โจวกำลังพยายามค้นหาในภูเขาอีกครั้ง แต่ท่านโหกลับออกไปในเวลานั้น ดังนั้นข้าน้อย จึงตัดสินใจเอาเองว่าให้ภูเขาเฝ้าระวังต่อไป และอย่าปล่อยให้ทหารจี้โจวเข้ามาในภูเขา เซี่ยเจิงหลีตาลงแล้วเอ่ยเสียงเบา เป็นเช่นนี้นี่เอง นางคงฟื้นมาตอนนั้น แล้วพบว่าผู้คนในลานบ้านสวมชุดทหาร แต่พวกเขาไม่ได้มาจากกลุ่มเดียวกัน ที่เจ้าหน้าที่ทหารของจี้โจ จึงเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นคนร้าย ขณะนั้นมีทหารหน่วยสอดแนมอีกคนหนึ่งขี่ม้ามาจากเส้นทางหลัก เขากลิ้งตกลงจากหลังม้า และคุกเข่าลงครึ่งหนึ่งประสานมือแน่นและพูดว่า ท่านโห แม่นางที่ท่านช่วยชีวิตเอาไว้กำลังแบกหญิงชราคนหนึ่งลงจากภูเขา ท่านต้องการจะให้หยุดนางหรือไม่ขอรับ เซี่ยเจิงเงยหน้ามองภูเขาหิมะโดยไม่พูดอะไรสักคำ พื้นที่กวาดล้างของพวกโจรที่เหลืออยู่ ซึ่งหนีไปทางภูเขาเหยียนซ่ง ทหารม้าส่วนใหญ่จำนวนหนึ่งร้อยคนที่เขาพามาด้วย ถูกส่งไปยังภูเขาเหยียนซ่งแล้ว ที่เขารีบกลับมาครั้งนี้ พอนางตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้นางปลอดภัยแล้ว การต่อสู้ในแนวหน้าเป็นเรื่องเร่งด่วน และจี้โจยังมีดวงตาของหลี่ไหวอันจับจ้องอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป เขากล่าวว่า ถอนกำลังทหารที่เฝ้าทางขึ้นเขา แล้วกลับไปที่เมืองหลู ทหารหน่วยสอดแนมรับคำสั่ง แล้วก็ขี่ม้าออกไป ทหารหลายคนในลานบ้านจัดการตนเองอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจึงไปที่ป่าสน ซึ่งอยู่ไม่ไกลเพื่อเอาม้าสักหลายตัว เมื่อเซียเจิงขึ้นหลังม้า เขาเหลือบมองไปยังทิศทางที่ลงจากภูเขา ด้วยความรู้สึกไม่เต็มใจเล็กน้อย เขาจึงสวมหน้ากากหนังมนุษย์ที่เขาเตรียมเอาไว้ที่นำทัพครั้งนี้ และพูดกับทหารองครักษ์ส่วนตัวหลายคน พวกเจ้าไปก่อน ข้าจะตามกลับไปโดยเร็วที่สุด หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็ดึงบังเหียนวิ่งไปทางถนนลงภูเขา ปล่อยให้ทหารหลายคนต่างมองหน้ากัน ฝานชางอี้ กำลังเดินอยู่บนถนน โดยมีหญิงชราอยู่บนหลังทันใดนั้น นางก็ได้ยินเสียงกีบม้าที่วุ่นวายขึ้นมาบนภูเขา นางไม่รู้ว่าเป็นพวกโจรที่แกล้งทำเป็นทหารหรือพวกทหารจี้โจวตัวจริง หลังจากชั่งน้ำหนักแล้ว นางก็ซ่อนตัวอยู่ริมทางชั่วคราว โดยมีหญิงชราอยู่บนหลังของนาง เพื่อความปลอดภัยฝานฉางอี้กล่าวกับหญิงชราว่า ท่านยาย ท่านซ่อนตัวอยู่ในป่า ห้ามส่งเสียงดัง ข้าจะออกไปดูก่อน ถ้าเป็นอาหารจริงๆ ข้าจะกลับมารับท่าน หญิงชราจับมือของฝานฉางอี้ และบอกให้นางระวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝานฉางอี้หยิบกิ่งไม้แล้วถอยออกจากป่า เพื่อปัดรอยเท้าที่นางทิ้งเอาไว้ เมื่อนางไปถึงถนน และกำลังตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายใด ที่ทางผ่านภูเขาข้างหน้า ทันใดนั้นเสียงกีบม้าก็ดังขึ้นด้านหลังนาง คราวนี้เสียงกีบม้ากระทันหันมาก ขณะที่ฝานฉางอี้กำลังจะกระโดดเข้าไปในป่าสน ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีพร้อมม้า ฝานฉางอี้กลัวว่านางจะนำชายคนนี้เข้าไปในป่าสน และพบหญิงชราโดยบังเอิญ นางคิดว่าเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น และเขาอาจจะสู้นางไม่ได้ นางจึงกัดฟันและวิ่งต่อไป ถนนหลักที่คดเคี้ยวนั้นขรุขระมาก จนสามารถมองเห็นตีนเขาหลังจากวิ่งไปครึ่งทาง จากนั้นฝานฉางอี้ค้นพบว่าจริงๆแล้ว มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ทหารถือสัญลักษณ์ธงจี้โจวขึ้นมาบนภูเขาทางหลักที่ตีนเขา นางดีใจมากวิ่งไปตะโกน ช่วยด้วย เจ้าหน้าที่ทหารของจี้โจวที่ตีนเขาได้ยินเสียงและมองไปทางไหล่เขาอย่างรวดเร็ว มีคนตอบนางอย่างรวดเร็ว แม่นางไม่ต้องกลัว ข้าพาคนมาช่วยเหลือเจ้าแล้ว จากนั้นฝ่ายฉางอี้เห็นว่าท่ามกลางฝูงชนของเจ้าหน้าที่ทหารยังมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมคงจื้อสีฟ้า ซึ่งกลายเป็นชายหนุ่มใจดีที่ให้นางขึ้นรถมาในวันนั้น จากการมองกันและกันจากระยะไกลทำให้ดวงตาของเซี่ยเจิงที่กำลังขี่ม้าดูตื่นตาตื่นใจเล็กน้อย เขาสวมหน้ากากหนังมนุษย์ที่มีรอยแผลไปบนใบหน้าและปิดดวงตาไปครึ่งหนึ่งทำให้ยากที่ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับเขาจะจำเขาได้ เขาอยู่ห่างจากฝานฉางอี้เพียงไม่กี่ชือและเขายังเตะท้องม้าอย่างแรง เมื่อม้าวิ่งผ่านไป เขาก็เหยียดมือออกมาเพื่อเหวี่ยงนางขึ้นไปบนหลังม้า ฝานฉางอี้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว หลังจากหลีกเลี่ยงมือที่เหวี่ยงมา นางหยุดเดินบนทางหลัก และลื่นไถลลงไปตามทางลาดชัน ตรงข้างทางของภูเขาที่คดเคี้ยว แต่นางไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ทหารตัวปลอมที่ไล่ตามนางมาจะละทิ้งม้าของเขา และไถลลงไปพร้อมกับนาง เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินเสียงและมองย้อนกลับไป หนังศีรษะของนางก็แทบจะระเบิด น่าเสียดายที่เสื้อผ้าของนางติดอยู่บนกิ่งไม้ บนทางลาดที่สูงชัน นางดึงผ้าออกอย่างแรง ในที่สุดมันก็ฉีกออกเป็นชิ้นๆ นางกลิ้งลงไประยะหนึ่ง ก่อนที่จะถูกกิ่งก้านที่ปกคลุมไปด้วยหิมะหยุดเอาไว้ จากนั้นสายรัดข้อมือของฝานฉางอี้ก็หลุดออก หัวใจของนางบีบรัดอย่างอธิบายไม่ได้ มันคือของขวัญอายุสิบหกปีที่เหยียนเจิ้งมอบให้นาง นางวิ่งไปหยิบสายรัดข้อมือ แต่ไม่คาดคิดว่ามีหลุมอยู่ใต้หิมะ และใบไม้ที่ร่วงหล่นปกปิดมันเอาไว้ เมื่อนางก้าวเหยียบมัน ใต้ฝ่าเท้าของนางก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร ร่างกายของนางก็ตกลงไป แขนซ้ายของฝานฉางอี้ได้รับบาดเจ็บ และนางก็จับสายรัดข้อมือที่นางหยิบขึ้นมาด้วยมือขวา นางแทบจะจับคว้าอะไรไว้ไม่ได้ โชคดีที่จู่ๆคอเสื้อของนางก็รัดแน่น และนางก็ถูกห้อยเอาไว้เหมือนแมวตัวใหญ่ ไม่มีเสียงสะท้อนเป็นเวลานาน ข้างในมืดมิด และนางก็ไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหน ฝานฉางอี้หวาดกลัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นางค่อยๆหันไปมองชายตาเดียวที่ตามมา ร่างกายของเขาสูงใหญ่ และมีรอยแผลเป็นดุร้ายบนใบหน้า ที่ทอดยาวจากตาซ้ายของเขา ข้ามดั้งจมูกของเขาไปจนถึงครึ่งหน้าซีกขวาของเขา แค่มองดูก็น่ากลัว นางเม้มฝีปากแล้วมองดูเขา เหมือนเสือดาวที่พยายามหนี แต่ก็ถูกจับได้ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ ชายคนนั้นจับคอเสื้อของนางเอาไว้จากด้านหลังมือ และอากาศรอบตัวเขาก็เย็นชามาก เมื่อเขาเห็นว่านางยังคงจับสายรัดข้อมือหนังกวางด้วยมือข้างเดียว ดวงตาของเขาก็แข็งค้างเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาก็พูดอย่างประชด เพื่อสิ่งสิ่งนี้ เจ้าถึงกับเสี่ยงชีวิตตนเองเลยหรือ เสียงของเขาต่ำมาก และแหบแห้งราวกับเขาได้รับบาดเจ็บที่คอ ฝานฉางอี้คิดในใจว่านางไม่รู้ล่วงหน้าเสียหน่อย ว่าจะมีหลุมอยู่ใต้กิ่งก้านใบไม้ และก็หิมะที่ปกคลุม นางจึงพูดอย่างรุนแรง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า นางทำได้เพียงใช้มือขวาของนางเท่านั้น และฝ่ายช้างอี้ก็ไม่สนใจว่านางยังคงถูกหิ้วอยู่ นางพยายามยัดสายรัดข้อมือเข้าไปในสาบเสื้อของนาง โดยคิดว่ามือข้างขวาจะว่าง จัดการกับเขาได้มากขึ้น อีกฝ่ายสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของนาง ดวงตาของเขาก็มืดมนเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาก็ถามด้วยท่าทีเฉยเมย สิ่งนี้สำคัญต่อเจ้ามากหรือ ฝานชางอี้แอบสงสัยว่าทำไมคนคนนี้ถึงอยากรู้อยากเห็นนัก นางปล่อยมือขวาแล้วพูดว่า แน่นอน ทันทีที่นางหันเหความสนใจของเขาด้วยการพูด มือขวาของนางก็เอื้อมไปด้านหลังคอเสื้อของนาง ขวามือของเขาที่จับคอเสื้อของนางเอาไว้ นางหันหลังกลับด้วยความช่วยเหลือจากตนเอง และจับบนกำแพงดินเพื่อปีนขึ้นไป แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตอยู่ในมือของคนอื่น การริเริ่มด้วยตนเองจะปลอดภัยกว่า โดยไม่คาดคิด หลังจากที่อีกฝ่ายค้นพบความตั้งใจของนาง เขาก็ถอยกลับไป ฝานฉางอี้ก็ใช้กำลังของตนเองออกมาโดยตรง ฝานฉางอี้ตั้งใจว่าจะโจมตีเขา แต่นางก็เวียนศีรษะจากผลกระทบของเกราะแข็งบนร่างกายเขา ก่อนที่นางจะลุกขึ้นได้ นางก็ถูกเขาพลิกคว่ำและก็ตึงอยู่กับพื้น ท่าทางที่ถูกระงับโดยสิ้นเชิงนี้ทำให้ผมของฝานฉางอี้ตั้งขึ้น และนางก็ตะโกนด้วยความโกรธ ไปให้พ้น มือข้างหนึ่งของเขากดข้อมือขวาของนาง และอีกมือหนึ่งก็หลีกเลี่ยงแขนซ้าย ที่เคลื่อนของนางแล้วกดไหล่ของนาง เขานาบร่างกายลงครึ่งหนึ่งเพื่อดูนาง มีระยะห่างระหว่างพวกเขาเพียงฉื่อเดียวเท่านั้น ฝานฉางอี้มองดูเขาอย่างขมขื่น หน้าอกของนางพองขึ้นและยุบลงอย่างรุนแรง เนื่องจากการหอบและความโกรธ นอกจากนี้โค้งของสายรัดข้อมือที่นางเพิ่งยัดลงไปในอกนั้น ก็ทำให้มันนูนออกมา และทำให้มันดูน่าหลงใหลมากขึ้นอีกด้วย แต่คนที่ควบคุมนางดูเหมือนว่าไม่มีความคิดเรื่องอื่นใด เขาจ้องมองที่ฝานฉางอี้ ดวงตาที่สมบูรณ์แบบนั้นสวยงามอย่างน่าประหลาดใจ แต่รูม่านตาอันมืดมิดนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกอันตรายโดยสัญชาตญาณ เจ้าเป็นอะไรกับบุรุษหน้าขาวที่ตีนเขา ฝานฉางอี้โกรธมากจนไม่ตอบ นางพยายามดิ้นรน แต่กลับถูกกดให้แน่นขึ้น แล้วพบว่ามือที่เขาจับข้อมือนางมีรอยพันเป็นวงกลมบนนิ้วชี้ของเขา ก่อนหน้านี้ที่บ้านของหญิงชรา บทสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารปลอมสองคน นอกประตูเข้ามาในความคิดของนาง เป็นไปได้ไหมนี่คือนายท่าน ที่พวกเขาบอกว่าเป็นคนช่วยนาง ที่นิ้วของเขาก็คือรอยฟันที่นางทิ้งเอาไว้ ดังนั้นคนผู้นี้ก็ช่วยนางไว้ถือ ความแข็งแกร่งที่กำลังดิ้นรนของฝานชางอี้อ่อนลง และนางก็อดไม่ได้ ที่จะมองชายตรงหน้า นางรู้สึกว่าดวงตาสีเข้มของเขาดูคุ้นเคยอย่างอธิบายไม่ได้ และนางก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า เจ้าเป็นใคร ชายคนนั้นพูดเสียงแหบแห้ง ตอบคำถามของข้าก่อน ฝานฉางอี้ถ่วงเวลาในใจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารมาถึง จากนั้นจึงหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง โดยไม่มองหน้าเขาอีกต่อไป แล้วก็พูดว่า ข้าไม่รู้จักเขา ชายคนนั้นหัวเราะเยาะ ไม่รู้จักเขา แต่เจ้าเสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องเขาที่แม่น้ำ ฝานฉางอี้รู้ว่าชายคนนี้แปลกมากและพูดว่าข้าถูกโจรไล่ล่า และพบกับรถม้าของเขาบนถนนโดยบังเอิญ เขามีน้ำใจให้ข้าขึ้นรถม้ามาด้วย ต่อมาเมื่อโจรตามมาทันข้าก็หนีไปพร้อมกับเขา คนที่กดนางเอาไว้ผ่อนคลายลงเล็กน้อย เหลือบมองสายรัดข้อมือใต้สาบเสื้อของนาง แล้วถามแบบสบายๆ เจ้าทะนุถนอมมันมาก ใครเป็นคนมอบมันให้เจ้า ฝานฉางอี้นึกเสียใจที่ตนเองได้รับบาดเจ็บ และไม่ได้กินอาหารมาหลายมื้อ นางหิวจนเกือบจะหมดแรง ไม่เช่นนั้น นางจะถูกควบคุมโดยคนอ่อนแอที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างไร นางทำได้เพียงหวังว่าเจ้าหน้าที่ทหารจะมาในไม่ช้า ในขณะที่ตนเองจัดการเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชา คนที่สำคัญมากคนหนึ่ง เมื่อนึกถึงเหยียนเจิ้ง หัวใจของนางก็รู้สึกฝาดเฟืองอย่างอธิบายไม่ได้ อีกฝ่ายดูเหมือนจะตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากได้ยินคำตอบนี้ เขามองดวงตาสีแดงจางๆของนางแล้วถามว่า สำคัญมากแค่ไหน ฝานฉางอี้อดไม่ได้ที่จะแอบด่าอยู่ในใจ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า หิมะบนต้นสนสั่นสะเทือน และหิมะขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาเซี่ยเจิงกลิ้งไปตรงนั้น พร้อมกับปกป้องนาง และกดมือบนหลังมือของนางเพื่อกระชับ ราวกับว่าเขาถือโอกาสกอดนางอย่างแรง ฝานฉางอี้ไม่สามารถทิ้งโอกาสอันสมบูรณ์แบบนี้เพื่อหลบหนี หน้าผากของนางกระแทกคางของเขาอย่างแรง เมื่ออีกฝ่ายเอามือปิดคางนั้นก็ลุกขึ้นเตะเขา เซี่ยเจิงหลบอย่างรวดเร็ว นางจึงเตะต้นสนหนาๆที่อยู่ข้างๆ ด้วยเตะอันทรงพลังหิมะบนต้นไม้ ก็ตกลงมาหมด ฝานฉางอี้รู้ว่านางสูญเสียโอกาสในการโจมตีอีกครั้ง ดังนั้นนางจึงไม่ต้องการต่อสู้อีกต่อไป จึงเริ่มวิ่งไปยังถนนหลักด้านล่าง หลังจากต่อสู้หลายครั้ง นางค้นพบว่าคู่ต่อสู้มีทักษะการต่อสู้สูง ตอนนี้นางได้รับบาดเจ็บและเหนื่อยล้า นางจึงรีบวิ่งไปด้วยความโกรธ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันน่าอาย แต่นางยังต้องกลับไปหาชางหนิง ดังนั้นนางจึงไม่สามารถปล่อยให้ตนเองติดอยู่ที่นี่เพราะความตั้งใจของนางเอง เซียเจิงลุกขึ้นนั่งบนหิมะ เขาจับคางที่ถูกฝานฉางอี้กระแทกอย่างแรงด้วยมือข้างเดียว หิมะที่ตกลงมาจากต้นสน กระทบเขาไปทั่วทั้งตัว ริมฝีปากและฟันของเขาถูกกระแทกเล็กน้อย มีเลือดไหลออกมา เขาเหลือบมองทิศทางที่ฝานฉางอี้วิ่งหนีไป และฟังเสียงกีบหมาที่เข้าใกล้ ท้ายที่สุดเขาก็หยุดไล่ตามนาง สงครามในจินโจวเป็นเรื่องเร่งด่วน ถ้าเขาปรากฏตัวในจี้โจวในฐานะผู้นำ หากหลี่ฮวาอันจำเขาได้ ซึ่งจะทำให้พรรคพวกสกุลหลี่มีข้อโจมตีอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าเขาจะหันมาต่อต้านเว่ยเหยียน แต่ในอดีตเขาก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเว่ยเหยียน แต่มันไปไม่ได้ที่พรรคพวกของสกุลหลี่จะเอาชนะเขา พวกเขาเพียงต้องการเห็นเขาและเว่ยเหยียนต่อสู้กัน และพ่ายแพ้ทั้งสองฝ่าย และมันก็เพียงพอที่จะได้รู้ว่านางไม่ได้เกลียดเขามากนัก อย่างน้อยนางก็ยังเห็นคุณค่าของสิ่งของที่เขาให้นาง และนางยังบอกว่าเขาเป็นคนที่สำคัญมาก ด้วยความกังวลเกี่ยวกับการที่เซี่ยเจิงบอกว่าเขาจะตามมาทีหลัง เจ้าหน้าที่ทหารจึงออกตามหาเขา และพบเขาตามเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว พวกเขาเห็นท่านโหนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นสน โดดเดี่ยวราวกับหมาป่าเดียวดาย และในที่สุดก็ขี่ม้าเข้ามาใกล้ ท่านโห เจ้าหน้าที่ทหารของจี้โจวจะมาที่นี่เร็วๆนี้แล้ว รีบไปกันเถิดขอรับ เซียเจิงกล่าวว่าอืม และเดินกลับไปที่ถนนหลัก จากนั้นปีนขึ้นไปบนหลังม้า มองดูทางสายลับบนภูเขาที่คดเคี้ยว ซึ่งอยู่ไม่ไกล ซึ่งมีต้นสนปกคลุมเป็นครั้งสุดท้าย และใช้เท้ากระตุ้นใต้ท้องม้าออกเดินทาง ฝานฉางอี้วิ่งไปจนถึงถนนสายหลัก ในที่สุดก็พบกับเจ้าหน้าที่ทหารที่เดินแถวตีนเขา ฝานฉางอี้มองดูธงจี้โจวที่ปลิวไสวตามสายลม รวมทั้งผู้คนละมานับร้อยคน หลังจากยืนยันว่าพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทหารจริงๆ ในที่สุดนางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลี่ฮวายอัน เจ้าหน้าที่ทหารหลายคนก้าวไปข้างหน้า แม่นางจะเป็นอะไรหรือไม่ ฝานฉางอี้อ้าปากหอบและพยักหน้า ชี้ไปที่ทางลาดชันด้านหลังเขา มีคนกลุ่มหนึ่งแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร โดยแกล้งทำเป็นพ่อค้า และพักอยู่ในบ้านของหญิงชราตาบอด ตัวตนของพวกเขาน่าสงสัยมาก บางทีพวกเขาอาจเป็นพวกโจรแสร้งทำเป็นทหาร โปรดรีบตามไป อย่าปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้ เจิงหวนฉางเป็นผู้นำกองทัพ เขาสั่งให้กองทหารกลุ่มใหญ่ขี่ม้าได้ตามทันที เหลือเจ้าหน้าที่ทหารสิบกว่านายเท่านั้น ที่ปกป้องพวกหลี่ฮวายอัน เมื่อเห็นว่าฝานฉางอี้หายใจหอบแรง หลี่ฮวายอันจึงไปหยิบถุงน้ำจากม้าและยื่นให้นาง แม่นาง ดื่มน้ำสักหน่อย อาจเป็นเพราะว่าเขากลัวว่านางจะรังเกียจ เขาจึงเสริมว่า นี่คือถุงน้ำสำรอง ข้ายังไม่ได้ดื่ม ฝานฉางอี้รับมันมาแล้วขอบคุณเขา นางดื่มน้ำไปสองสามอึก ก่อนที่จะสงบสติอารมณ์ได้ อีกฝ่ายโค้งคำนับนางแล้วพูดว่า ข้าแซหลี่ มีนามว่าฮวายอัน ขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้เมื่อวานนี้ ฝานฉางอี้กล่าวว่า เป็นคุณชายที่จิตใจดี ให้ข้าอาศัยรถม้าไปด้วย หลี่ฮวายอันยืนกราน ความสะดวกสบายของรถม้าไม่สามารถเทียบได้กับบุญคุณในการช่วยชีวิตของเจ้า ข้าขอทราบนามของแม่นางได้หรือไม่ จะได้ขอบคุณเจ้าได้ ฝานฉางอี้พูดเพียงว่า ตำบลหลินอัน ฝานฉางอี้ คิ้วอ่อนๆโยนของหลี่ฮวายอันแสดงความประหลาดใจเล็กน้อย ทางอำเภอชิงผิงถูกพวกโจรสังหาร ตำบลหลินอันที่อยู่ถัดจากอำเภอก็ประสบโชคร้ายเช่นกัน มีผู้หญิงอ่อนแอเด็กและคนชราเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดชีวิต ในวันนั้นมีหญิงสาวที่หลอกล่อโจรและช่วยชีวิตคนเหล่านั้นเอาไว้ เดิมทีฝานฉางอี้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฉางหนิงและคนอื่นๆ แต่เมื่อนางได้ยินว่าเพื่อนบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในบ่อน้ำแห้งหลบหนีออกไปได้ ทันใดนั้นใบหน้าของนางก็มีความสุข เป็นข้าเอง ท่านรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร หลี่ฮวายอันกล่าวว่า ละอายใจยิ่งนัก หลังจากพวกกบฏอาละวาดและแม่ทัพเฮ่อจิ้งหยวนเคลื่อนทัพเป็นการส่วนตัวไปที่เมืองหรูเพื่อปกป้องจี้โจ พ ผู้แซ่เหลียได้รับคำสั่งจากราชสำนักให้มาที่จี้โจวเพื่อแสดงความขอบคุณต่อไต้เท้าเฮ่อแต่น่าเสียดายทันทีที่มาถึงจี้โจวเมื่อวานนี้ ก็ได้พบกับพวกโจรทันทีโชคดีที่แม่นางช่วยชีวิตผู้แซ่หลีเป็นอย่างดี หลังจากได้รับการช่วยเหลือ ข้าก็ได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอำเภอชิงผิง ในที่สุดฝานฉางอี้ก็ตระหนักได้ว่าชายคนนี้เป็นขุนนางระดับสูง เช่นเดียวกับแม่ทัพเฮ่อแห่งจี้โจวไม่น่าแปลกใจเลยที่เขามาปรากฏตัวที่นี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารของจี้โจวเมื่อนางพูดอีกครั้งน้ำเสียงของนางก็แสดงท่าทีห่างเหินอย่างเห็นได้ชัดเรียนถามใต้เท้าน้องสาวของข้าและเพื่อนบ้านทั้งหมดปลอดภัยดีหรือไม่เจ้าคะ เมื่อหลี่ฮวายอ่านฟังคำพูดอันห่างเหินของนางดวงตาของเขายังคงอ่อนโยนพวกเขาถูกจัดให้พักในที่พักชั่วคราวของจวนจี้โจวพวกเขาปลอดภัยแล้ว หลังจากตอบคำถามของนางเขาก็ยิ้มอย่างอบอุ่นและพูดว่าตอนนี้ไม่มีคนนอกแม่นางฝานไม่จำเป็นต้องเรียกผู้แซ่หลี่ว่าใต้เท้าฝานฉางอี้พยักหน้าแต่ครั้งต่อไปที่นางพูดนางก็ยังเรียกเขาว่าใต้เท้าอยู่เขาหัวเราะและส่ายศีรษะท้ายที่สุดเขาก็ปล่อยให้นางพูดต่อไปพวกเขาพักตรงจุดนั้นได้สักพักหนึ่งเจิ้งหวนฉางซึ่งนำกองกำลังไปค้นหาก็กลับมาเขาพบรอยเท้าจำนวนมากแต่เขาไม่เห็นเงาของคนเหล่านั้นด้วยซ้ำเขาพบหญิงชราที่ถูกฝานฉางอี้ซ่อนตัวอยู่ที่ริมป่าสนหลังจากสอบถามหญิงชราแล้วพวกเขาได้รับคำตอบแบบเดียวกับฝานฉางอี้พูดก่อนหน้านี้หญิงชรากลัวว่าชื่อเสียงของฝานฉางอี้จะเสียหายดังนั้นนางจึงไม่พูดว่ามีคนในกลุ่มแกล้งทำเป็นสามีของฝานฉางอี้และบอกว่านางนอนห้องเดียวกับตนเองถึงแม้ไม่พบโจรภูเขาแต่พบฝานฉางอี้แล้วเจิ้งเหวินฉานทิ้งกองทหารบางส่วนเพื่อดำเนินการค้นหาภูเขาใกล้เคียงต่อไปและพาหลี่ฮวายอันกลับไปที่ยังเมืองหลักของจี้โจวระหว่างทางกลับฝานฉางอี้ยังพบว่าในอำเภอชิงผิงและครอบครัวของเขาไม่เคยคิดที่จะจัดเจ้าหน้าที่ของทางการเพื่อต่อสู้กับพวกโจรเมื่อพวกโจรบุกเข้ามาในอำเภอเขากลับหลบหนีไปพร้อมกับครอบครัวตนเองอย่างเร่งรีบส่งเหยียดไปสอบที่เมืองหลวงมารดาทรงอ้างว่าบ้านของนางเงียบเหงาเกินไปนางจึงไปพักอยู่ที่จวนอำเภอด้วยคืนนั้นเมื่อโจรบุกเข้าไปในอำเภอนางก็หลบหนีไปพร้อมกับครอบครัวของนายอำเภอแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าพวกโจรไล่ล่าพวกเขาเป็นระยะทางกว่าสิบลี้เพื่อสังหารนายอำเภอและครอบครัวของเขาและในที่สุดมารดาทรงก็เสียชีวิตอย่างน่าอนาถ สิ่งที่น่าสังเวชที่สุดก็คือการที่เจ้าหน้าที่หวังและภรรยาได้เรียกเจ้าหน้าที่ทางการเข้ามาสกัดกั้นพวกโจรที่อยู่นอกประตูเมืองกับกลุ่มคนที่ปิดล้อมในเมืองในวันนั้นแต่พวกโจรก็ฉวยโอกาสนั้นไว้บุกเข้าไปก่อนหลังจากประตูเมืองเปิดเจ้าหน้าที่หวังและภรรยาเขาสู้คนจำนวนมากไม่ได้และเสียชีวิตที่ประตูเมืองฝานฉางอี้รู้สึกหนักอึ้งเมื่อได้ยินสิ่งนี้เมื่อนางมาถึงเมืองหลักของจี้โจวนางไปที่พักเพื่อตามหาฉางหนิงและนางก็ได้พบว่ามีใครบางคนจุดไฟเผาที่พักและใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายเพื่อลักพาตัวฉางหนิงไป ในภูเขาและป่าสุดลูกหูลูกตา มีคนหกหรือเจ็ดคนขี่ม้าออกมาจากถนนบนภูเขาที่ขรุขระ มีเสียงน้ำไหลลงมาเสียงกึกก้อง และกลุ่มคนก็ลงจากหลังม้าเพื่อจัดการตนเอง พวกม้าที่เดินทางไกล ก็ไปที่ลำธารเพื่อดื่มน้ำ เด็กหญิงอายุห้าหรือหกขวบสะอื้นอย่างเงียบๆ เมื่อนางถูกชายหนุ่มรูปงามแต่ชั่วร้าย ลักพาตัวนางขึ้นบนหลังม้า ซุยหยวนชิงไม่คาดคิดมาก่อนว่าเด็กคนนี้จะร้องไห้ได้นานขนาดนี้ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้สบายๆ และกระดูกของเด็กคนนั้นก็เปราะบาง เขาไม่กล้าที่จะทุบตีนางให้หมดสติอย่างบุ่มบาม ท้ายที่สุดหากเขาไม่สามารถควบคุมความแข็งแกร่งของมือเขาได้ และทำกระดูกของนางหัก การที่เอาชนะกองทหารที่จวนแม่ทัพจี้โจวเพื่อรักตัวนางมา มันก็เป็นแค่ความพยายามที่สูญเปล่า ขอมองดูเด็กน้อยที่ถูกหิ้วในมือเหมือนแมวน้อย และขู่อย่างไม่อดทน ถ้าเจ้าร้องไห้อีก ข้าจะโยนเจ้าลงในแม่น้ำ ฉางหนิงตกใจกลัว ปากของนางเม้มสนิท การสะอื้นเมื่อแรกเริ่มกลายเป็นเสียงคร่ำครวญอย่างควบคุมไม่ได้ และใบหน้าของซุยหยวนชิงก็ซีดลงทันที ทันใดนั้นทหารก็นำน้ำสะอาดมาและยื่นให้ซุยหยวนชิง เขายกมือขึ้นแล้วโยนเด็กคนนั้นออกไป ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม ทำให้นางหยุดร้องไห้ซะ เขาถูกรบกวนจากการร้องไห้ และบาดแผลที่เอวและไหล่ของเขาก็เจ็บปวดมากเช่นกัน ทำให้เขาหงุดหงิดมาก จนอยากสังหารใครสักคน ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเด็กคนนี้ยังมีประโยชน์ เขาคงหักคอนางนับไม่ถ้วนไปแล้ว ทหารรับฉางหนิงมาด้วยสีหน้าขมขื่น เขาสามารถฆ่าคนได้ แต่ถ้าเรื่องกล่อมเด็ก เขาทำไม่ได้จริงๆ แต่เมื่อซุยหยวนชิงพูด เขาได้เพียงยิ้มรับอย่างแข็งขัน เมื่อฉางหนิงมองไปที่รอยยิ้มแปลกๆของเขา นางก็ร้องไห้หนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ทหารสังเกตเห็นดวงตาที่เย็นชาของซุยหยวนชิง และมีเหงื่อไหลเย็นออกมาจากบนหลังของเขา เขาพยายามมากขึ้นเพื่อเกลี้ยกล่อมฉางหนิง และเขาก็ค้นพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉางหนิง ดูเหมือนว่านางไม่ได้ร้องไห้ แต่นางหายใจไม่ออกจริงๆ นางหายใจลำบาก ทหารเกรงว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ในมือเขา ดังนั้นเขาจึงเรียกซุยหยวนชิง ซื่อจือ เด็กคนนี้ดูเหมือนจะหายใจหอบ ซุยหยวนชิงเหลือบมองเด็กน้อย ที่ดูเหมือนจะขาดอากาศหายใจ และพร้อมจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา และใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมากยิ่งขึ้น เขาใช้ความพยายามอย่างมากในการพาเด็กออกมา หากนางป่วยและเสียชีวิตระหว่างทาง จะมีประโยชน์อะไรนอกจากทำให้เซี่ยเจิงรู้สึกเสียใจ เขาพูดว่า หาขวดยา หรืออะไรแบบนั้นบนตัวนาง เขามีอนุที่ป่วยเป็นโรคหอบ นางไอทุกๆสามก้าว และหายใจหอบๆทุกห้าก้าว นางไม่กล้าออกจากประตู และพกยาติดตัวไปด้วยเสมอ หลังจากค้นหาไปรอบๆ ทหารก็พูดด้วยเหงื่อเย็น ไม่ ไม่มีขอรับ ซุยหยวนชิงกล่าวว่า วางนางลงบนพื้น หลังจากที่ทหารวางฉางหนิงเท้ากับพื้น ก็ต้องใช้เวลาสักพัก การที่หายใจของฉางหนิงค่อยๆราบรื่นขึ้น หลังจากรู้ว่าฉางหนิงทนทุกข์ทรมานจากการหอบซุยหยวนชิงก็ไม่ทำให้นางกลัวอีกต่อไป เขาหยิบถุงน้ำมาจากทหารและยื่นให้โดยถามว่า เจ้าหิวน้ำหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าฉางหนิงกลัวเขา ทั้งยังพยักหน้าและส่ายศีรษะ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยน้ำตา ดูน่าสงสารอย่างยิ่งซุยหยวนชิงประคองนางให้ลุกนั่ง ยกถุงน้ำไปที่ปากของนางแล้วสั่งว่า ดื่มสิ ฉางหนิงยังคงกลัวมาก แต่ว่านางป่วยและไม่กล้าร้องไห้อีกต่อไป นางดื่มน้ำไปเล็กน้อย และในที่สุดก็รู้สึกดี จากการร้องไห้เป็นเวลานานไป ซุยหยวนชิงเปิดถุงน้ำยืนขึ้นและเดินไปที่ม้า เดินทางต่อ คอยดูให้แน่ใจว่านางจะไม่ตายระหว่างทาง
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ